ผมพาตัวเองมาถึงน้ำตกคลองเจ้าได้อย่างปลอดภัยแม้ผมจะดื่มไฮเนเก้นไปหลายกระป๋อง นะที่นี่บรรยากาศเยี่ยม นะ ได้ยินเสียงน้ำตกพวกนั้นไหม น้ำตกอยู่ด้านบนซึ่งเราจะต้องเสียเวลาปีนขึ้นไปอีก แต่ป่าที่นี่ร่มรื่นมากเลยนะ นี่คือน้ำตก คลองเจ้า ซึ่งตั้งอยู่ที่เกาะกูด นี่คือแหล่งน้ำจืดทั้งหมด ครั้งหนึ่งเนี่ย สมเด็จพระปิยมหาราชหรือรัชกาลที่5ก็เคย มาประทับที่นี่เมื่อครั้งมาประพาสต้น นะ ต้องคิดดูว่า เมื่อสมัยนั้นเนี่ย ท่านมาได้อย่างไร พวกเราเดินทางมาด้วยสปีดโบ๊ทก็ยังต้องใช้เวลาร่วมชั่วโมง นะ ซึ่งต้องใช้ความอดทนมาก
อืม ธรรมชาติสร้าง
เป็นไง มาเหยียบถึงที่นี่แล้ว
เยี่ยมมากเลยครับ ก้อนหินเหล่านี้ ถูกวาง โอ้โหโดยธรรมชาติ
คงไม่มีใครจับวางแน่นอนนะ
สวยมาก
เอาล่ะต้องมีการเล่นน้ำกันบ้าง โอ้โหนี่ นักท่องเที่ยวมากมายมาถึงที่นี่ด้วยความอิดโรย แต่พอพวกเขามาถึงที่นี่พวกเขาก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งนะนี่ชาวต่างชาติ นี่ดูสะโพกที่เพรียวบาง นะ บางมาก บางโคตรพ่อโคตรแม่เลย อันนี้ก็คือการ <coughs> โรยตัว โดยใช้เชือกที่ มัดไว้10 กว่าปีนะ ความเสี่ยงคือสิ่งที่พวกเขาชอบ เชือกนี้อาจจะผุ เพราะว่ามัดมาเป็นเวลา10 กว่าปีแต่ว่ามันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงเพราะตกลงไปก็มีแต่น้ำ ไม่มีอะไรเสียหายเกิดขึ้นนี่ คนแล้วคนเล่า ปีนขึ้นมาแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่ เขาก็ใช้บริการเชือกเหมือนเดิมนี่ใช้ไม้เขี่ย ก็ใช้มือดึงมันไม่ถึง กล้ามเนื้อที่ฟิตเฟิร์มมาอย่างดีก็ได้ความแข็งแรง นะ โอ้โหดีเดียวโอ้นี่สาวน้อย ว้าโอ้โหไม่เป็นท่า โอ้นะ ร่างกายไม่แข็งแรงพอ แขนไม่มีแรงพอที่จะเหนี่ยวรั้งร่างกายไว้ได้ดูเธอคนนี้ อ้าวนี่คนแข็งแรงมันต้องเป็นอย่างนี้โอ้นี่กลับไปใหม่ นี่ม้วนตัวกลับได้อย่าง คล่องแคล่วเลยทีเดียวนี่คือความแข็งแรงเหตุผลที่ทำไมคนเราจะต้อง เสียสละเวลาให้กับการออกกำลังกาย ก็เพราะอย่างนี้นะ เนี่ยดูเด็กดูสาวน้อยคนนี้ <coughs> มาดูกันหน้าร่างกายไม่แข็งแรงก็หล่นลงแค่นั้น อันนี้จะต้องใช้ความแข็งแรงของแขนเป็นหลักเลยที่จะดึงตัวเองขึ้น นะพวกหล่อนมองดูอย่างน่าทึ่ง คงจะทึ่งและไม่กล้าทำเพราะถ้าคิดว่าถ้าตัวเองขึ้นไปในเชือกขาดแน่นอน ดากใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนั้น